ที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นการทดสอบระบบนะครับ เจ้า วาย เอ็ม นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ หรือว่า ห้าสิบเอ็ด แรงม้ารถปี หกสี่ นะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆมาใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เป็นรุ่นนะครับยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ครับ ตัวนี้ขนาด ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวนี้ระบบเกียร์นะครับจะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ รถจดทะเบียนปี หกสี่ สภาพแบบว่าสวยๆกริบๆนะครับ นางฟ้าเลยนะครับ ใครจำได้นะครับ วันมานะครับ ล้อดำนะครับ เราจัดการล้างน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ ขัดสีสวยๆ อันนี้เป็นสีเดิมของตัวรถเขานะครับ ไม่ได้มีการทำสีเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมคลัตช์เดิมไม่เคยตัดท่อนนะครับ ลูกหมากเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ ของค่าย ซี เอ็ม ที นะครับ หกใบยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ชุดท้ายสวยๆเดิมๆนะครับ แขนหลังนะครับ เป็นกล้ามปูเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับ อันนี้นัดใส่มารีวิวก่อนนะครับ เป็น พี ที โอ นะครับ ตัวนี้ พี ที โอ ไฟฟ้านะครับ เป็น พี ที โอ ไฟฟ้าเปิดเร่งรอบได้นะครับ มีที่จุดบุหรี่นะครับ มีช่องจุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วินล้อครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นเต่ากระต่ายครับ เหมือนคูโบต้าเลยทั่วไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สองเพลา โฟร์ wheel ครับ รถคันนี้ใช้งานนะครับ เปิดกุญแจพี่หน่อย ใช้งานอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบห้า ชั่วโมงนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลครับ รถสวยๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้สภาพยางโดยรวมประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยสีเดิมครับ ช่างน้อยครับ เป็นคันแรกนะครับ ที่เคยเอาเข้ามาในร้านนะครับ สำหรับเจ้า วาย เอ็ม นะครับ เพราะว่าเป็นรถรุ่นใหม่ปีใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ อ่า นิ่มๆครับ ใบมีดเต็มๆครับ รถสวยๆนะครับ เดิมๆครับ โอ้โหเสียงคันเร่ง ดู four wheel ครับ four wheel ทำงานครับอืมนิ่มๆเลยครับ four wheel นะครับทำงานปกติครับ โอเค ชัดเจน four wheel ใช้งานได้นะฮะ ระบบไฟต่างๆนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับสี่ดวงนะครับ ดวงหน้านะครับ มีไฟ ท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ชัดเจนเลยครับ ทั้งแผ่นหลังคาโครงหลังคาไม่มีแตกนะครับ รถเดิมสีสวยนะครับ อ่ะราคานะครับ ลืมแจ้งไปเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ราคาสี่แสนนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถใช้งาน สอง ปี ปี หกสี่ นะครับ ใช้งาน สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นการทดสอบระบบนะครับ เจ้า วาย เอ็ม นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ หรือว่า ห้าสิบเอ็ด แรงม้ารถปี หกสี่ นะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถใช้งาน สอง ปี รถใหม่ๆ สภาพสีสวยเดิมนะครับ รถเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ช่างน้อย ช่างน้อย เดินหน้าให้พี่อีกหน่อย มันลม มันลม จื้น นิ่มๆนะครับ รถนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์นิ่มๆเลย รถเดิมๆ อ่ะ ปั่นเลย ครับ พี ที โอ ไฟฟ้าครับ เปิดไมค์ เปิดไมค์ อ่า โอเค ชัดเจนครับ กระทะล้อสีเดิมนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องยนต์นะครับ เช็คลูกหมากลูกปืนล้อนะฮะ นะครับ แน่นๆอ่ะ เปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก่อน นี่นี่นี่ ตัวดึงมันอยู่ เออ นั่นละ นั่นละ ยกฝากระโปรงขึ้นน้ำ สวยๆ นิ่มๆครับ รถเดิมๆ นะครับ บล็อกเครื่องครับ เดิมๆ เปิดน้ำหม้อน้ำครับ เร่งหน่อย ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เครื่องเดิมๆ ไม่เคยแกะ ไม่เคยรื้อครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานขึ้นปกตินะฮะ มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น บล็อกของยันม่าเลยครับ เครื่องยนต์บล็อกของยันม่าเลยนะฮะ กิ๊บกิ๊บครับ กิ๊บกิ๊บแน่นๆนะครับ เครื่องยนต์แน่นๆ กิ๊บๆเลยนะครับ อ่ะ ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ขนาด ห้าสิบเอ็ด แรงม้า ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เรามีบริการจัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกทั่วไทยนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้กับณัฐแทรกเตอร์ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ